ประเทศไทยรวมด้วยเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ
ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาตรี รักประเทศชาติไทยทวีวิชัยชโย
ทั้งหมดเตรียมตัวไหว้พระ กราบ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะหัง สุขิโต โหมิ
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิททุกโข โหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโร โหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโฌ โหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโฆ โหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานัง ปริหารามิ
มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจ กทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
โรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบลคำบง ชราสุขใจ สูงวัยแข็งแรง เย้ เทือกเขาภูพานป่าไม้ด่างเคียงฟ้า ทิวทัศน์งามตา ตอนดาวเป็นเขาเทือก ภูผา น้ำดงน้ำทองวิไล พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ อุดมสมบูรณ์ ผู้คนมากมีน้ำใจเอื้อเฟื้อ จิตใจมากเหลือ เพื่อชูด้วยความ ดังพี่น้องกัน ช่วยกันแบ่งปันเจือจุน ล้วนแต่คนใจบุญ การุณไม่มีเสื่อมคลาย คำบงดินแดนแห่งเมืองน้ำใจ หน้าตาแจ่มใส สาวผู้ไทยช่างสวยบาดตา หากใครได้เห็น เป็นต้องคิดถึงอุรา ขอเชิญท่านมา พัฒนาดินแดนคำบง ถิ่นคำบงทองแดนสวรรค์ เราร่วมใจกัน สร้างสรรค์สิ่งดีเสริมสุข พัฒนาบ้านตน ทุกคนในถิ่นคำบง หัวเจ้ากันมั่นคง คำบงดังแดนสวรรค์
คำบงถิ่นผู้ไทย อ่างน้ำใสห้วยสะทก งามสวยสดประเพณี มั่งมีเศรษฐกิจ ดังทั่วทิศบุญบั้งไฟ เล่าลือไกลโปงลาง เห็ดฟางนาข้าวเหนียว อีสานเขียวประทับใจ ประชาธิปไตยเป็นเลิศ คำบง
ดินแดนแห่งเมืองน้ำใจ หน้าตาแจ่มใส สาวผู้ไทยช่างสวยบาดตา หากใครได้เห็น เป็นต้
คิดถึงอุรา ขอเชิญท่านมา พัฒนาดินแดนคำบง
ติดทั้งลงทองแดนสวรรค์ เราร่วมใจกัน สร้างสรรค์สิ่งดีเสริมส่ง พัฒนาบ้านตน ทุกคนยังอยู่ตามตน รวมรักกันมั่นคง คำบงนั้นแดนสวรรค์
ขอบคุณครับ
นางสุไลพรใจไว อายุ 54 ปีค่ะ
สมพ่อเพิ่นยังจับไม่จังซี่เลยเนาะ เออ นะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสิริวัฒน์วิจิตรค่ะ มาจากบ้านโคกศรีหมู่ 2ค่ะชื่อเล่นชื่อว่ายายน้อยจ้า อายุ 61 ปีค่ะ สถานะมีสามีแล้วค่ะ ลูกอีก2คนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางแจ่มจันทร์ กิจกุ้งค่ะ อยู่หมู่ 3ก็โสดจ้า อายุ 60 ปีจ้า
เด็กหญิงค่ะ ชื่อเล่นชื่อติ๊กค่ะ บ้านหนาเมนค่ะ กล่าวไปบ่ 54 ปีค่ะ
54 ปี แสดงว่าวันนี้เราได้สมาชิกจากหมู่ 2 สองคนเนาะ หมู่ 3อีกสองนะครับ ก็เป็นโสดทั้งสอง
สนุกสุขใจเมื่อมาโรงเรียน เรียน ตบมือให้ดัง ร้องเพลงให้ฟังสักหน่อยได้ไหม ปรบมือให้ดัง ร้องเพลงให้ฟังสักหน่อยได้ไหม สนุกสุขใจเมื่อมาโรงเรียน เรียน เรียน ร้องเพลงให้ฟังสักหน่อยได้ไหม ปรบมือให้ดัง ร้องเพลงให้ฟังสักหน่อยได้ไหม อยากได้ขอรอยยิ้มก็ได้ อยากได้ขอรอยยิ้มก็ได้
สนุกสุขใจเมื่อได้มาโรงเรียนเพียงจึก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 เพียงจึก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  สุดยอดเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ร้องเพลงให้ฟังละสักหน่อยได้ไหม ปรบมือให้ดังร้องเพลงให้ฟังละสักหน่อยได้ไหม ขอรอยยิ้มขอรอยยิ้มก็ได้ ขอรอยยิ้มก็ได้สนุกสุขใจเมื่อได้มาโรงเรียนเพียงจึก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 เพียงจึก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 ปรบมือให้ดังร้องเพลงให้ฟังละสักหน่อยได้ไหม ปรบมือให้ดังร้องเพลงให้ฟังละสักหน่อยได้ไหม อย่างน้อยๆขอรอยยิ้มก็ได้ อย่างน้อยๆขอรอยยิ้มก็ได้ สนุกสุขใจเมื่อได้มาโรงเรียนเพียงจึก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 เพียงจึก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 โอ้ เก่งมากค่ะผม
อยากจะกินอะไรก็หากินได้ตามฤดูกาลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลไปไหนไปไหนแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
มะละกอมะละกอมะละกอ ส้มส้มส้ม กล้วยกล้วยกล้วย แอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วย
โอ้ยแอปเปิ้ลเขาให้ไปทักทาง เขาให้ไป left แล้วก็ right แล้วก็ back แล้วก็ front
มันลืมค่ะมันลืม
โอ้ย
ลืมค่ะ
อันน้องไผ่ไฟ front ตลอด
ก็ต้องท่องดูดูแอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วย
รับไม่ได้
เอามา
เอามา เอาร้องหมดทุกคนนะคะปรบมือด้วย ปรบมือด้วย เมืองไทยมากมายผลมีเมืองไทยเรานี้ผลมีมากมาย ใครอยากจะกินอะไรอ้าว
ใครอยากจะกินอะไร
หากินได้ตามฤดูกาล
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
อ่ะ
มะละกอมะละกอมะละกอ ส้มส้มส้ม กล้วยกล้วยกล้วย แอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วย
พันมาโผดมาเหลือแท้
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
อ้าว
อ้าว
ขวา
ขวาขวา มะละกอมะละกอมะละกอ ส้มส้มส้มอ้าวกล้วยกล้วยกล้วย
ไปซ้ายก่อนนะแม่เด้อซ้ายก่อนไหนมือซ้ายยกมือ Show me your hand ซ้
Left, left. Show me your hand, left. โอเค
Left ซ้าย
Show me your hand, right. มือขวายกมือขวา Show me your hand. Back, back ไปข้างหลัง
Back แปลว่าหลัง
Front ข้างหน้า
ยกซ้ายก่อนบอก
ใช่ Left, left ซ้าย right ขวา แล้วก็ back front โอเค
Left หลัง front หน้าเนาะ
เอาใส่ก่อนจ้า ใส่ก่อนเด้อ
อ้าว หนึ่ง สอง สาม เมืองไทยมากมายผลมี เมืองไทยเรานี้ผลมีมากมาย ใครอยากจะกินอะไร ใครอยากจะกินอะไร ก็หากินได้ตามฤดูกาล
อ้าว
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล อ้าว
มะละกอ
มะละกอ มะละกอ ส้ม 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 กล้วย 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 แอปเปิ้ล มะละกอ ส้ม กล้วย
เอาเร็วๆ เข้าแล้วทีนี้เร็วๆ รอบสองนี่เร็วๆ นะคะ เมืองไทยมากมายผลมี เมืองไทยเรานี้ผลมีมากมาย ใครอยากจะกินอะไรอ่ะ ใครอยากจะกินอะไร ก็หากินได้ตามฤดูกาล แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล
ซ้ายขวา
มะละกอ มะละกอ มะละกอ
หลัง หลัง
ส้ม ส้ม ส้ม
หน้า
แอป กล้วย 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 แอปเปิ้ล มะละกอ ส้ม กล้วย อู้ย สุดยอด very good.
Wow.